เป็นไงคะครูจูนคะป่าลั่นทุ่งเป็นไงคะ
ป่าลั่นทุ่งจริงๆค่ะสีเขียวอารามเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่นะคะ เขียวสดใสมากเลยนะคะ
เดี๋ยวให้เวลาในการจัดตำแหน่งบนเวทีกันสักนิดหนึ่งนะคะครูแอน
ค่ะใช่ค่ะ
คุณครูคะมีน้องๆแนะนำชุดการแสดงไหมคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลยาลุงสุขค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนาภัสศักดิ์เกษมสุขชื่อเล่นชื่อว่าหยงอิมครับ
วันนี้เพื่อนๆจะมาแสดงชุดป่าลั่นค่ะ
เชิญรับชมได้เลยครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ
เมื่ออาทิตย์อุทัย ส่องทั่วท้องถิ่นไพร โลกแจ่มใสอีกครั้ง เมื่อมองนกโผบิน แววทานรินไหลหลัง ป่าลันดังสถานใจ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังต่างคนรักป่าป่าคือความหวังเลี้ยงชีพเรายังฝังวิญญาณนานมา ตื่นเถิดหนาอายนกกามันบ้าง แผ่นดินกว้างขวางทางคนละมือละไม้รอยยิ้มของเมียชโลมหรือไทยซับเหงื่อผัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าที่ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่ากลิ่นไอพวกเราเขาคงจะเดินเมินนี้คราบใครไหนเล่าเท่าคราบโลกีเคล้าอเวจีหามีใครเมินมัน โลกจะมองเคล้าน้ำตาความเศร้าแบ่งกันว่าเขาและเราเศร้าจริงใจฉันป่ามีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังต่างคนรักป่าป่าคือความหวังเลี้ยงชีพเรายังฝังวิญญาณนานมา ตื่นเถิดหนาอายนกกามันบ้างแผ่นดินกว้างขวางทางคนละมือละไม้รอยยิ้มของเมียชโลมหรือไทยซับเหงื่อผัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าที่ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่ากลิ่นไอพวกเราเขาคงจะเดินเมินนี้คราบไคลไหนเล่าเท่าคราบโลกีเคล้าอเวจีหามีใครเมินมัน โลกจะมองเคล้าน้ำตาความเศร้า แบ่งกันว่าเขาและเราเศร้าจริงใจฉันป่ามีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง เมื่ออาทิตย์อุทัยส่องทั่วท้องถิ่นไพร โลกแจ่มใสอีกครั้ง เมื่อมองนกโผบิน แววทานรินไหลหลัง ป่าลันดังสถานใจ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังต่างคนรักป่าป่าคือความหวังเลี้ยงชีพเรายังฝังวิญญาณนานมา ตื่นเถิดนายนกกามันบ้างแผ่นดินกว้างขวางทางคนละมือละไม้รอยยิ้มของเมียฉโลมหรือไทยซับเหงื่อผัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าที่ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่ากลิ่นไอพวกเราเขาคงจะเดินเมินนี้คราบใครไหนเล่าเท่าคราบโลกีเคล้าอเวจีหามีใครเมินมัน โลกจะมองเพราะน้ำตาความเศร้าแบ่งกันว่าเขาและเราเศร้าจริงใจฉันป่ามีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังต่างคนรักป่าป่าคือความหวังเลี้ยงชีพเรายังฝังวิญญาณนานมา ตื่นเถิดนาอายนกกามันบ้างแผ่นดินกว้างขวางทางคนละมือละไม้รอยยิ้มของเมียฉโลมหรือไทยซับเหงื่อผัวได้ให้เราจงทำดี เสื้อผ้าที่ริ้วปลิวเพราะแรงลมเป่ากลิ่นไอพวกเราเขาคงจะเดินเมินนี้คราบใครไหนเล่าเท่าคราบโลกีเคล้าอเวจีหามีใครเมินมัน โลกจะมองเพราะน้ำตาความเศร้า แบ่งกันว่าเขาและเราเศร้าจริงใจฉันป่ามีน้ำใจ ใสแจ่มทุกวัน รักป่าไหมนั่นเมื่อป่าลั่นความจริง
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเชิญถ่ายรูปเลยนะคะเด็กๆคะเดินมาด้านหน้านะคะชิดกันเลยนะคะคุณครูประจำชั้นค่ะขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องๆได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะชุดจบ ชุดต่อไปนี้ชื่อชุดอะไรคะครูจูนค่ะ
ชุดต่อไปค่ะดวงใจยังมีรักนะคะอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะและชุดสุดท้ายอนุบาลสามทับสอง
ค่ะ ค่ะ เราเหลือการแสดงอยู่อีกสองชุดใช่ไหมคะชุดนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะ
ค่ะสองชุดสุดท้าย ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้อนุบาลสามทับสองมารอแล้วนะคะ ตอนนี้ให้เวลาน้องๆได้ถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะระหว่างนี้ก็อย่าลืมนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะยี่สิบหกมีนาคมนะคะประชุมผู้ปกครองค่ะรับภาพสั่งจองนะคะแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าและเครื่องแบบนักเรียนนะคะ เอาละค่ะห้องอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะเชิญขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะคุณครูขึ้นไปจัดน้องได้เลยนะคะ